สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูพิกุลอีกแล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีและการสื่อสาร วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเทคโนโลยีที่ใช้ในการสื่อสารนะคะ เทคโนโลยีการสื่อสารหมายถึงสิ่งที่มนุษย์พัฒนาขึ้น หรือสร้างขึ้นเพื่อใช้ในการสื่อสารระหว่างกันนะคะ ระหว่างผู้รับสารกับผู้ส่งสารนะคะ เพื่อให้ได้รับความเข้าใจที่ตรงกันนะคะ ซึ่งประกอบด้วยเครื่องมือ อุปกรณ์ต่างๆ สามารถแบ่งออกได้เป็น 2 ประเภทนะคะ ประเภทของเทคโนโลยีการสื่อสารมี 2 รูปแบบนะคะ 1. เป็นการสื่อสารทางเดียว เป็นการสื่อสารให้ผู้รับนะคะ ผู้รับสารเป็นฝ่ายเดียว โดยที่ผู้รับไม่สามารถที่จะตอบได้ทันที เช่น การที่เด็กๆดูทีวี หรือฟังวิทยุนะคะ อันนี้เป็นการสื่อสารทางเดียวค่ะ 2. การสื่อสารสองทางค่ะ เป็นการสื่อสารที่ผู้รับสารสามารถพูดคุยหรือตอบโต้กับผู้ที่ส่งสารได้ทันทีเลยนะคะ เช่น การที่เด็กๆพูดคุยโทรศัพท์กันนะคะหรือการประชุมนะคะในระบบ Zoom หรือในระบบไลน์กลุ่มนะคะ อันนี้ก็คือการสื่อสารสองทางนะคะ เด็กๆรู้ประเภทของการสื่อสารทั้งสองทางแล้วนะคะงานวันนี้ครูพิกุลจะให้เด็กๆทำแบบฝึกค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า 22 ค่ะ เขาบอกให้เด็กๆลากเส้นโยงภาพการติดต่อสื่อสารไปหาภาพโลกให้สัมพันธ์กันนะคะส่วนหน้าที่2นะคะ หน้าที่ 23 นะคะ เขาบอกให้เด็กๆลากเส้นโยงภาพโทรทัศน์ไปหาภาพวิธีการใช้เครื่องมือสื่อสารอย่างประหยัด และก็ระบายภาพให้สวยงามด้วยนะคะ ภาพไหนเป็นการดูโทรทัศน์อย่างประหยัดเด็กๆโยงเส้นนะคะ แล้วเด็กๆก็ระบายสีให้สวยงาม แล้วก็ส่งมาให้ครูพิกุลกับคุณครูนกช่วยกันตรวจนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย รักนะคะ